สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอตัวกรรไกรตัดหญ้านะคะอ่าโดยปกติพอเวลาเก็บมันก็จะอยู่ท่านี้นะคะ เก็บแล้วเวลาเราจะใช้งานเนี่ยเราเราบีบก่อนนะคะ แล้วเราก็อย่างนี้คลายล็อกก็จะ ก็จะคลายล็อกนะคะ แล้วเวลาเราทำงานเนี้ย มันก็จะสะดวกเวลาเราจะเล็มหญ้านะคะ ออกแรงกำกำลังกายมือ คือถ้าสมมุติว่ามันจะเหมาะกับ ผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ผู้หญิง คือลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ย แล้วไม่อยากจะไปออกกำลังกายที่ไหนเนี่ย เนี่ยแหละค่ะ ตัวเนี้ยคือตัวออกกำลังกายที่ดี คือได้งานด้วยเป็นตัวกรรไกรตัดหญ้านะคะ ของตัวการ์เดียน่าเนี่ยค่ะ เนี่ยสินค้าของเขาเนี่ยจะเป็น made in เยอรมันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คุณภาพเลยค่ะ คมกริบ นี่ นี่นะคะ นี่ค่ะ